สวัสดีครับ มาต่อกันนะครับ ไปเปิดโปรเจกต์ Top สิบ เอ็ม วี ที่ทำไว้คราวที่แล้วขึ้นมาครับ ผมลองรันดูนะครับ คราวที่แล้วถึงตรงไหน Search เสร็จแล้วอ๋อภาพขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค วันนี้เราจะเริ่มทำให้เวลากดแล้วเนี่ย มันไปแสดง detail อีกหน้าหนึ่งนะครับ เราก็ทำแบบนี้ ไปเพิ่มคลิกตรงนี้นะครับ Main Storyboard แล้วก็ไปคลิกที่ Editor Embedded in Navigation Controller เราจะใส่ Navigation ลงไป เหมือนที่เคยสอนไปแล้วนะครับตัวนี้อพอ Navigation ใส่ไปเสร็จเนี่ย เราจะให้มันมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ เราก็เพิ่ม View Controller เข้าไป เอา View Controller มาใส่นะครับในนี้ หลังจากใส่เสร็จ คราวนี้เราจะให้คลิกตรงไหนก็ได้ในนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะครับ number อะไรมันหายไป เดี๋ยวผมลองรันดูก่อน มันเลื่อนลงมาแน่เลย เดี๋ยวนะครับ ผม search ก่อนอ่ะจริงด้วยฮะมันเห็นไม่ครบใช่ไหมครับ เราแก้ตรงนี้ก่อน วิธีแก้ก็คือ เราไปที่ view นะครับ กดที่ view controller ตัวนี้ แล้วก็มาเลือกตรง view เอ่อ table view ครับ เลือกตรง table view เห็นไหมครับ ข้างบนเนี่ย เราก็ลากอ่าลงมาให้มันมาอ่ะสุดตรงนี้ เริ่มต้นตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปดูตรง Size Property ตัวนี้มีไหน อืม ยังไม่หายครับ ลองรันดูจะรู้ เพราะเรายังเป็น Auto Layout อยู่เห็นไหมครับ ยังไม่หาย ยังไม่เห็นนะครับ เราต้องลบตัวนี้ออก Top Space เดี๋ยวดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ลบออกอพอลบเสร็จก็ไปคลิกที่ตัวนี้นะครับ คลิกที่ View Controller แล้วก็ Table View แล้วก็ pin ใหม่ ผมขอเอาข้างล่างออกก่อนอแล้วก็ pin ใหม่นะครับ pin ตรงนี้ เอา Constraint to Margin ออก แล้วก็เลือกไปที่ด้านด้านบนนะครับ เพราะว่าซ้ายขวาเนี่ยเราทำหมดละ แล้วก็อัปเดต Constraint เสร็จ น่าจะใช้ได้ละ ลอง search ดูครับ เห็นไหมออกมาละเรียบร้อยนะครับ อันนี้ เพราะว่า navigation controller เนี่ยจะเพิ่มข้างบนให้เรา เวลาเราไปอีกหน้าหนึ่งมันจะ back กลับมาได้นะครับจำได้ใช่ไหมครับ ถ้าจำไม่ได้ทำไปแป๊บหนึ่งก็รู้ละ คราวนี้สิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือว่า เวลาเรากดที่เซลล์ตัวนี้ตรงไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาที่ number name หรือว่า button ให้เป็นตรงเซลล์เลยเนี่ย เราทำทำแบบนี้ เราจะให้มันไปเปิดอีกหน้าหนึ่งขึ้นมานะครับ เราก็ไปเลือกที่จริงๆ เลือกที่นี่ก็ได้ Music Video Cell นะครับ ตัวนี้ แล้วก็กด Control ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากมานี่เลยหน้าใหม่เห็นไหมครับ เพิ่ม Segue ให้มัน ปล่อยมือเห็นไหมครับ แล้วก็ Selection Segue เนี่ยก็เลือกที่โชว์เฉยๆแบบนี้นะครับ เสร็จ ไม่ต้องโชว์ detail นะครับ โชว์เฉยๆเนี่ยมันจะมีปุ่ม back กลับมา แล้วก็กดไปที่ตัว Segue ตัวนี้นะครับ มาที่ตัวนี้เนี่ยครับ Attribute Inspector ตัวนี้ แล้วก็ตั้งชื่อมัน ตั้งชื่อเป็นอะไรดี เอ็ม วี Detail แล้วกัน แบบนี้นะครับ ตั้งชื่อเป็น เอ็ม วี Detail เพื่อเวลาเรียกใช้ Segue ตัวนี้ก็จะได้รู้ว่าชื่อนี้ แค่นี้เอง พอเสร็จแล้วเรารันเนี่ย เรากดที่เซลล์เนี่ย มันจะเปิดหน้านี้เลย ลองดูนะครับผม search นะลองกดตรงไหนก็ได้ที่ที่เซลล์คลิกเข้าไป เห็นไหมครับ มันเปิดมาอีกหน้าแล้ว แล้วก็มี back ให้เราอัตโนมัตินะมันทำให้เราหมดง่ายมากนะครับ แต่เวลาเปิดมาเนี่ยมันจะเป็นหน้าว่างๆ ถูกไหมครับ คราวนี้ผมจะบอก trick แค่นิดหนึ่งแล้วกัน แต่เราจะไม่ทำแบบนี้นะครับ ในในครั้งนี้เราไม่ทำแบบนี้ แต่ทำได้คือมาที่ตัวตัว navigation controller นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ show tools bar ตัวนี้ ถ้าเราไม่เปิด show show tools bar เนี่ย มันจะไม่มีข้างล่างออกมา เนี่ยครับ ปรากฏเข้าไป เห็นไหมครับ ว่างๆ ทั้งหน้าเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปเลือก show tools bar เนี่ย show tools bar เสร็จแล้วเรารันอีกที search เห็นไหมครับ มันจะมี tools bar ออกมาข้างล่างนะครับ คือตรงเนี้ย เห็นไหมจะเห็นของทุกหน้านะครับ ตรงนี้พอเป็นเสร็จเนี่ย เราก็สามารถที่จะใส่ bar button เข้าไปได้นี่ครับ bar button เข้าไปตรงเนี้ยเพื่อทำเป็นปุ่ม play ปุ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ในที่นี้เราจะทำปุ่มเฉยๆเลยง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ใช้วิธีนี้ ผมจะ Command Z นะครับ เอามันกลับละไม่ทำอ่าเสร็จกลับไปละ หายไปแล้วนะครับ เรียบร้อย เราจะทำอันนี้แทน เราจะใส่ใส่อะไรดี label แล้วกัน เข้าไปตรงนี้ เอาง่ายๆที่สุดนะครับ แค่เป็นไอเดียจะได้รู้ว่าทำยังไง label ใส่เข้าไปตรงนี้ ขยาย ให้เต็มเลย ตั้งไว้ชิดกลาง แล้วก็เลือกตัวอักษร ให้ขนาดสัก ยี่สิบ ใหญ่หน่อยนะครับ ส่วนเอาไว้ใส่ชื่อครับว่าชื่ออะไร แล้วเราก็ pin เลย ผมจะ pin เอา constraint to margin ออก ข้างบนซ้ายขวานะครับ ข้างบนห่างสักสิบ อันนี้ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ fix height ไว้ที่ สามสิบ อัปเดต เรียบร้อย จากนั้นตรงนี้เราจะใส่รูป เอารูปเนี่ยดึงรูปจากตรงนี้มาตรงนี้เป็นการทบทวนนะครับ ว่าเอาจะดึงรูปเนี่ยผ่าน segue มายังไง เราก็ใส่ image เข้าไป image view แล้วก็ลากมาตรงนี้ก่อน อืม ก่อนจะทำอันนี้เราทำอันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะฮะ เอา label มาใส่ตรงนี้เป็นราคาแล้วกัน ราคาใส่ตรงนี้ ตรงเนี่ยท้ายมันนะแล้วก็แกล้งพิมพ์ไว้ว่าเป็น หนึ่งจุดเก้าเก้า เหรียญ นี่อย่างนี้ แล้วก็ชิดขวานะครับ เปลี่ยนฟอนต์เป็น ยี่สิบ แล้วก็ pin เลย ผม pin ไว้ที่เอา constraint to margin ออกนะครับ พิมพ์ไว้ที่ pin ไว้ที่ขวาแล้วก็ข้างล่าง fix width fix height ไว้ fix height ไว้ที่ สามสิบ fix width ไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ update frame เนี่ยแล้วก็ผมก็มาทำตัว button ตัวนี้เราจะเอาไว้ play เพลงนะครับเอ้ยใส่ไปได้ไงเดี๋ยวเอาใหม่ button อ่าลาก button มา แล้วก็ผมก็เลือกพื้นสีหลังเป็นสีอะไรดีอืมเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น play ก่อน โอเค อันนี้ใช้สีอะไรดีนะเอา background เป็นสีฟ้าแล้วกัน เปลี่ยนเป็นสีฟ้า อืม ตัวหนังสือเป็นสีขาว ทำตามใจชอบเลยนะครับ ใครทำแบบไหนก็ทำ เปลี่ยนตัวหนังสือเป็นสัก ยี่สิบ ขนาด จากนั้นก็มา pin ผมก็ pin เอา constraint to margin ออกเหมือนเดิม pin ไว้ที่ข้างล่างแล้วก็ซ้ายนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ แล้วก็ width ก็ให้เท่ากับเมื่อกี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้ สามสิบ อ่ะ เอาละ ลากตัวนี้ลงมานะครับ อืม ตัวนี้ผมก็ pin pin เอา constraint to margin ออก ห่างตรงนี้สัก สิบ ซ้ายขวา ศูนย์ ข้างล่าง สิบ อ่า ชิดตรึงหมดเลย สี่ ด้านนะครับ แล้วก็อัปเดต constraint อัปเดต frame เสร็จแล้วน่าจะใช้ได้ อ่า ผมลอง รันดูนะครับ Search กดมาแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็ back กลับได้ เดี๋ยววันต่อไปเราจะทำเอาข้อมูลจากตรงนี้ครับ ชื่อ แล้วก็รูป เอามาใส่ในในนี้นะครับ ถ้าใครทำได้ก็ลองทำดูก่อนเป็นการบ้านเป็นแบบฝึกหัดไปนะครับ ถ้าใครทำไม่ได้ก็ ลองหาวิธีเล่นๆดู หรือว่ารอวันต่อไปก็ได้นะครับ วันนี้พอแค่นี้ครับ
คลิปการสอนดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท itec software ดอท co ดอท th ที่เมนู Programming ถ้าใครมีคำแนะนำอะไร หรือจะมาช่วยผมสอนเพื่อให้ความรู้แก่ส่วนรวม ก็message มาหาผมได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอเทคซอฟต์แวร์ ที เอช หรือจะเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ก็ได้ ถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมสอน ก็ช่วยไปที่ Facebook Page และกระทืบไลค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ